สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูทุเรียนนกกระจิบกันครับ เคยเห็นไหมครับว่าทุเรียนนกกระจิบเป็นยังไงครับผมนี่ครับเป็นรถทุเรียนเขาวิ่งมาขายนะครับ ข้างบนจะเป็นหมอนทองนะครับ ส่วนข้างล่างลูกเล็กๆเนี่ยเป็นทุเรียนนกกระจิบนะครับ ซึ่งทุเรียนนกกระจิบนะครับเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองของนนทบุรีนะครับ แต่ว่าก็มีการขยายพันธุ์แล้วก็เขาเอาไปปลูกในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ นี่ก็มาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับผมก็ลองดูนะครับว่าทุเรียนนกกระจิบรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ กิโลละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ที่เขาเอามาขายทั้งหมอนทองและนกกระจิบนะครับ ส่งตรงมาจากจันทบุรีเลยเพราะว่าเขาเอารถไปขนมาเองนะครับ แล้วก็เอามาวิ่งขายที่แถวบ้านผมนะครับ ที่อยุธยา ก็ลองดูนะครับ หนึ่งกิโลลูกนี้ หนึ่งกิโลพอดีให้เขาปอกให้ดูเลยนะครับ เขาบอกว่าทุเรียนนกกระจิบเนี่ยเนื้อมันจะอร่อยกว่าหมอนทอง แล้วก็รสชาติจะดีกว่านะครับ กลิ่นก็จะดีกว่า เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะนี่ครับ เนื้อสวยมากนะครับ แล้วก็เนื้อเหลืองเข้มกว่าหมอนทองนะครับ หมอนทองจะเป็นเหลืองอ่อนๆนวลๆเนี่ยเนื้อจะค่อนข้างที่จะเหลืองคล้ายๆชะนีนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า หนึ่ง ลูกจะมีทั้งหมดกี่พูนะครับ เมื่อกี้ได้ไปแล้วหนึ่งพูนะฮะ มาดูพูที่สองกันนะครับ นี่ครับผม โอ้โห เนื้อพูทุเรียนเนี่ยจะค่อนข้างป้อมๆหน่อยนะครับ
กินเลยจ้ะ จะบอกว่า
แต่เนื้อสวยมากจริงๆนะครับ แล้วก็เนื้อเฟิร์มกำลังดี แห้งแล้วก็ไม่เละด้วยนะฮะ
พี่ถ้าพี่มาพี่มาจากจันทร์พี่ถึงจะเอามา
อ๋อ
เพราะว่าพี่ไปช่วยน้องชายอยู่ที่สวนที่นู่นไง
อ๋อ
ทุเรียนนกกระจิบกับทุเรียนนกหยิบไม่เหมือนกันนะครับ นกกระจิบเนี่ยจะเป็นพันธุ์พื้นเมืองของนนทบุรี ส่วนนกหยิบเนี่ยจะเป็นพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดจันทบุรีนะครับ พันธุ์นกหยิบ
อ๋อ
ได้ นี่นะคะ ว้าวเนื้อเหลือง
อันนี้เรียกเนื้อไก่ฉีก
อันนี้เป็นนกกระจิบแบบเนื้อไก่ฉีก
ใช่
นะคะ
แล้วก็รูปร่างจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ นกหยิบเนี่ยเวลาสุกเขาก็ยังจะเขียวอยู่ แล้วก็หนามจะแหลมๆเล็กๆนะครับ ส่วนนกกระจิบมันจะป้อมๆหน่อย แล้วก็จะออกเหลืองๆหน่อยเวลาจะสุกนะครับ ดูดิครับ มันสวยมากๆนะครับ เนื้อเหมือนทองคำเลยนะครับ เนื้อมันจะเนียนละเอียดเหมือนทองคำแล้วก็แห้งสวยจริงๆนะครับ และมันลูกเล็กๆ พูเล็กๆ ป้อมๆแบบนี้ ดูแล้วไม่อยากจะกินเลยนะครับ แต่เดี๋ยวต้องมาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ รสชาติเนี่ยต้องบอกเลยว่า เนื้อเนียนละมุน ครีมมี่ เหมือนเนยนะครับ แล้วก็กลิ่นไม่แรง แล้วก็รสชาติหวาน มีความมัน มีความนัวมากกว่าหมอนทองนะครับ หมอนทองเนี่ยจะเป็นแบบมันจะเบาๆ แต่ว่าเนี่ยมันจะมีความหนักในเนื้อนะครับ เวลาเราเคี้ยวเหมือนเรากินครีมขนมเค้กอะครับ แล้วก็ดูดิครับเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเนื้อไก่ฉีกนะครับ แล้วก็เนื้อไก่ฉีกจริงๆครับ สวยมากในราคากิโลละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์แม่ค้าไว้ให้นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ